เพราะแดดเมืองไทยไม่เคยปราณีผิว ปกป้องผิวของคุณด้วยครีมแบรนด์หรูในราคาหลักหมื่น แต่สุดท้ายปกป้องผิวได้วันต่อวัน ป้องกันได้แค่เพียงชั่วคราว แต่ถ้าหากปกป้องผิวของคุณด้วยฟิล์มกรองแสงคุณภาพสูงในราคาหลักหมื่น อย่างฟิล์ม V-Kool VK10 ฟิล์มกรองแสงป้องกันความร้อนเกรดพรีเมียม ที่ป้องกันความร้อนได้สูงสุดถึง 98%ติดฟิล์ม V-Kool VK10 เพียงครั้งเดียว สามารถช่วยปกป้องผิวได้ยาวนานสูงสุดถึง 5 ปีเลยนะคะ และที่สำคัญฟิล์ม V-Kool VK10 ยังได้รับรางวัลการันตีจาก Seal of Recommendation จาก Skin Cancer Foundation ในเรื่องของการป้องกันความร้อนจากรังสี UV ได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะคะ ช่วยลดความเสี่ยงเรื่องผิวเสีย ริ้วรอย ฝ้า กระ จุดด่างดำ ที่มาพร้อมกับแสงแดด และยังช่วยยืดอายุการใช้งานอุปกรณ์ภายในรถ ให้ใช้งานได้ยาวนานขึ้นอีกด้วยนะคะ ลงทุนหลักหมื่นกับฟิล์ม V-Kool VK10 เพียงครั้งเดียว เท่ากับซื้อเกราะป้องกันให้กับผิวได้ยาวนานหลายปีเลยค่ะ เพราะสุขภาพผิวไม่ควรฝากไว้แค่เพียงครีมขวดเดียว แต่ควรป้องกันอย่างตรงจุดกับฟิล์มป้องกันความร้อนที่ดีที่สุดอย่าง V-Kool VK10 นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจติดตั้งฟิล์ม V-Kool สามารถเข้ามาใช้บริการได้ที่ top car glass ทั้ง 4 สาขา หรือโทร 095 450 9000 ร้านเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ